สวัสดีทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการตู้กับข้าว วิถีชีวิตเพื่อการเรียนรู้เพื่อการพัฒนาและสร้างความเป็นอยู่ให้ดีขึ้นนะครับ และแน่นอนครับวันนี้ผมจะ พาท่านผู้ชมมาดู เครื่องร่อนไส้เดือนนะครับ เป็นเครื่องร่อนไส้เดือนที่ผมเพิ่งซื้อมาใหม่ๆเลยนะครับ ยังไม่ทันได้ใช้งานนะครับเดี๋ยวจะให้ดูสเปคกันสักนิดหนึ่ง เป็นเครื่องร่อนที่มีขายอยู่ใน Shopee นะครับแต่ไม่แน่ใจว่าใน Lazada มีหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ในการซื้อไว้ให้เลยนะครับถ้าใครสนใจนะครับ เรามาดูกันนิดนึงตรง มอเตอร์ก่อนนะครับอันดับแรก ก็ นะครับ เป็นมอเตอร์12 โวลต์ DC นะครับ เป็นมอเตอร์ DC ครับส่วนรายละเอียดอื่นๆ ก็มี rate speed นะครับ 2,700 รอบ 2,700 RPM นะครับ 2,700 รอบต่อวินาทีนะครับ ก็ จะแปลงไฟโดยการใช้หม้อแปลงเสริมมานะครับคือเขาก็ทำมาให้ แล้วก็มีตัวรี ไม่ใช่ตัวรีนะฮะเป็นปรับความเร็วนะครับ เป็นตัวปรับความเร็วของการร่อนคิดว่านะ เนี่ยฮะ ผมเอามาใช้ใน ลักษณะนี้ผมสอดกระมังใบใหญ่ไว้ข้างใต้นี่คือพอดีมากเลยนะครับ พอดีมากๆเลยกับกระมังนะครับสอด เข้าสอดออกสะดวกพอดีเลยนะฮะ อันนี้เป็นปุ่ม เปิดปิดนะครับเดี๋ยวผมเสียบปลั๊กนะครับ พอเสียบปลั๊กก็มีไฟเข้าแสดงผลที่ หม้อแปลงนะครับเป็น ไฟ AC แปลงเป็น DC นะครับให้มอเตอร์ใช้งานได้ ลองมาดูกันนะครับว่าเราจะร่อนไส้เดือนอ๋อลืมบอกไป ส่วนตะแกรงร่อนนะครับตะแกรงร่อนได้มา2ขนาด คือก็แถมมาให้เลยนะครับ เป็นแบบ อันนี้เป็นแบบ3 มิลนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็เป็นแบบ5 มิล นะครับ เป็นรูใหญ่หน่อยนะครับ อันนี้เราเลือกได้นะครับระบุบอก ถามเขาก็ได้หรือว่าบอกเขาก็ได้ว่าเราจะเอา3 มิลกับ5 มิลหรือว่าจะเอา1 มิลกับ3 มิล หรือว่าจะเอา3 มิลทั้งสองอะไรเงี้ย ก็ได้นะครับ แล้วแต่สะดวกส่วนผมที่ผมมีอยู่แล้วก็คือของเดิมนะครับผมร่อนมือ มาสักระยะหนึ่งนะครับอันนี้1 มิลนะครับ ก็เท่ากับว่าผมมีหมดเลย1 มิล2 มิล1 มิล3 มิลแล้วก็5 มิลนะครับ ผมจะลองใช้อันดับแรกเลยนะครับผมจะลองใช้แบบ3 มิลนะครับ ผมวางแบบ3 มิลลงไปนะครับ เดี๋ยวผมไปเอาไส้เดือนมานะครับ นี่นะครับ ไส้เดือนที่ผม เลี้ยงไว้ประมาณ1 เดือนนะครับ30 วัน จะลองดูนะครับ เปิดสวิตช์เลย ทำงานแล้วอุ้ย อุ้ยอุ้ยเร็ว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  เร็วมาก งั้นเราก็ลอง ใส่ไปเลยนะครับ พอเราใส่ไส้เดือนไปมันก็จะ ค่อยๆเบาลงนะครับงั้นเดี๋ยวผมวางกล้องก่อนนะครับ พอเราใส่ไส้เดือนไปนะครับมันก็จะเบาลงนะครับ แต่ถ้าเป็นเครื่องเปล่าเนี่ยมันจะเร็ว ผมว่าง่ายกว่าแบบที่เรา เห็นมีขายกัน ในเพจนะครับในเพจต่างๆใน Facebook อะไรเนี่ย แบบที่เป็นวงกลม แล้วก็ทรงกระบอกนะครับผมว่าแบบนี้น่าจะกระทัดรัดแล้วก็เล็กกว่า แล้วก็ดูเหมือนจะสะดวกกว่าด้วยนะ แป๊บเดียว เดี๋ยวผมจะใส่ไปหมดนี่เลยนะ <laughs> ก็ถือว่ายอดเยี่ยมมากเลยนะครับ ท่าน ผู้ชมท่านใดที่กำลังเลี้ยงไส้เดือนอยู่นะครับ เป็น ทางเลือกที่ดีนะครับสำหรับการใช้เครื่องร่อน ของเจ้านี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับว่าถ้าใครสนใจอยากจะซื้อนะครับผมซื้อมาในราคา 3,600 บาทนะครับ แถมตะแกรงร่อนมา2อันก็คือ3มิลกับ5มิลนะครับ เราเลือกได้ว่าเราจะเอา1มิลหรือว่า3มิลหรือว่าจะเอา3มิลทั้งหมดเลยนะครับ ดูลักษณะการร่อนนะอันนี้ผม ปรับความเร็วที่ต่ำสุดเลยนะครับอันนี้ปรับความเร็วที่ต่ำสุด ก็ดีกว่าร่อนมือไปเยอะเลยนะครับ เพราะว่าผมเพาะไว้เยอะเลยไส้เดือนเนี่ย นะครับ ถ้าเราร่อนมือเนี่ยก็คงเมื่อยนะครับเมื่อยแน่นอน ก็ถือว่าได้เครื่องร่อนนี้มานะครับ อาจจะถูกกว่า แบบเป็นวงกลมกลมๆยาวๆที่เราเห็นกันในเพจนะครับ คิดว่าน่าจะประหยัดกว่าเยอะเลย ครับ ดูมูลไส้เดือนที่ได้ข้างล่างนะครับ มองไม่ค่อยเห็นนะมันมืด นะครับ ของผมผสมปุ๋ยหมักไปด้วยนะครับมันก็เลยมีเศษเยอะหน่อยนะ ไม่ต้องแปลกใจนะครับสูตรของใครก็สูตรมันกันนะครับเป็นการทดลองเป็นการเรียนรู้นะครับว่าแบบไหนดีไม่ดีถ้าเราเห็นว่ามัน มีเศษเยอะแสดงว่าปุ๋ยหมักเรา ใบไม้เราเยอะนะครับมันไม่หมดก็ไม่เป็นไรใน1 เดือนแต่ว่าที่แน่ๆก็คือขี้วัวนะครับหมดแน่นอน อันนี้ยังไม่ได้ร่อนนะครับดูนะ นะ ยังไม่ได้ร่อนนะครับ ไส้เดือนตัวโตมากเลยนะครับ ไส้เดือนโตมาก ไส้เดือนตัวโตมากเลยนะครับ ก็เริ่มเร็วขึ้นนะครับเริ่มเร็วขึ้น เอาละครับสำหรับท่าน ที่เลี้ยงไส้เดือนอยู่แล้วนะครับสนใจเครื่องร่อนแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ด้านล่างนะครับเป็น ร้านค้า ที่มีอยู่ใน Lazada แล้วก็ Shopee นะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามได้รับชม นะครับเดี๋ยวยังไงผมก็จะเอาไส้เดือนนี้ไปให้กุ้ง กินนะครับแล้วก็เอาไป ใส่ทุเรียนนะครับผมกำลังเพาะปลูกทุเรียนต้นเล็กอยู่ ไว้เจอกันในคลิปต่อไปนะครับจะเป็นเรื่องราวใดนั้นก็ติดตามกันอีกครั้งนึงนะครับสวัสดีครับ